ไป งงดิ
สั่งกูใช่ป่ะ กราบสวัสดีครับนี่พี่ต้า กราบสวัสดี
ตาบาบี้ตาบาบี้
ตาบาพี่เสียงแหบหน่อย
ใครต้า
สวัสดีครับผม
ต้าโอฮาน่า
เฮ้ยโอ้ยอ๋อโอ้โหอย่าเล่นดิเดี๋ยวโดนกระแสหรอกนี่ สวัสดีครับผมสวัสดีปีใหม่ครับสวัสดีครับคลิปนี้ครับผมเหมือนเดิมครับเล่น YouTube ไปเรื่อยๆครับ มีสิ่งที่ไม่น่าเชื่ออยู่อย่างหนึ่งครับ ขอบคุณมากครับผม มีสิ่งที่ไม่น่าเชื่ออยู่อย่างหนึ่งครับ
ดูต้องหิว
คือไปเจอคนกินข้าวครับธรรมดานั่นแหละมึงเข้าใจถูกแล้วคือนั่งกินข้าวธรรมดาเลยเว้ย แต่ว่าล้านวิวเฮียกินข้าวอะไรล้านวิววะกูทำคลิปมาปีกว่าไม่ได้ล้านวิวเลย <laughs> กินข้าวล้านวิวเดี๋ยวเรามาดูครับว่ากินยังไงได้ล้านวิวและกินน่ากินไหม
ดูเลยดูเลย
ดูเลยไป สวัสดีครับผม
ไปเฮ็ดอีหยังอัดคลิปกินแต่ตำบักกัว
ชื่อยายณีครับ
อัดคลิปกินตำบักกัวมาล่อคนกินนำ
เราก็เรียกว่า พี่นีครับพี่นีสวีเดน
ผู้ใดเป็นคนส่งตุ่มหูมาให้ยายนี้ ติดต่อยายนี้มาเนี่ยคลิปที่3แล้วเนี่ย
อ๋อ
เพิ่นส่ง
ก็คือแบบว่าเหมือนกินข้าวแล้วอัดคลิปลง YouTube คือกินข้าวธรรมดาเลยเหมือนนั่งกินข้าวอ่ะ
งาม ติดต่อมาหายายนี้เนี่ยเด้อ
แล้วก็คุยกับคนในกล้อง
พี่น้อง ตำคอยตำบักกัวคอยตำซั่ว
อาจจะกินอร่อยดูกันดิ
คอยใส่อันบักสะโต
ตำบักซั่ว
แล้วก็เป็นผักอันนี้ไหมคะ
แ
คือจังเงินต้นนั่น
ล้วพี่นีนะพี่นีสวีเดนเนี่ยเขาก็
ผักโอ้ข่อยก็ลืมซื้อมาข่อยก็ใส่ผักอันนั้น
แล้วก็จะบอก
นี่ชันดิ
มากิน
ความเป็นมาว่า
ตำซั่ว
เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
กับบวบลวก บักแลดิดต้นหอม หัวหอมผักขาขาดบ่ได้ละข่อยบักสะตออย่างนี้เรียบร้อยแล้ว
โอ้ย หน้าแดกสัตว์อะเสียบเสียบหลายใช่ป่ะบัว
เมียอะไรเนี่ย
อันนี้เรียบร้อยแล้ว
แล้วคือเรื่องของเรื่องไม่ได้มีคนเดียวครับ มันเหมือนเป็นคลิปแนวใหม่อ่ะกินข้าวอ่ะกินข้าวเฉยๆอ่ะไม่ได้มากินข้าวแบบพิเรนอ่ะกินข้าวเฉยๆครับคือคลิปแนวใหม่อ่ะแล้วคนดูแบบเยอะมากเลยอ่ะผมก็เลยไล่ดูครับว่ามีคนอื่นไหมมาครับคนนี้ครับไม่รู้ว่าชื่ออ๋อ
ไปในหนังกันยัง
พี่นางเดนมาร์กเมื่อกี้พี่นีสวีเดน
นี่ก็ยัง
อันนี้พี่นางเดนมาร์กโอ้โห
แล้วมึงอะไรยิบแหละยิบธรรมชโย
อีตรงโอ้โหเยอะเลย อีธรรมชโยเฮียก็ไล่จับกันอยู่ไอ้สัตว์เดี๋ยวกูก็โดน
ให้แกงผักหวานพูดผิดคนที่ให้แกงผักหวาน พอดีเขา <laughs> มีแต่กล้ามที่มีเนื้อ เนื้อเขาจะแข็งๆนะคะไม่ <laughs> ไม่นุ่มเหมือนปูม้าค่ะ
แล้วก็ยังไม่หมดครับเขาก็จะเป็นอย่างนี้อีกก็จะกินโชว์ที่ไม่มีอะไรก็คือกินโชว์ไงกินโชว์ไปเรื่อยแล้วก็พูดคุย ไปดูครับ
กินกับต้นหอมแซ่บเลย
เอางี้ครับผมว่ากินแล้วน่ากินมากเลยผมอยากจะทำอย่างเงี้ย
ล้านวิวแน่นอน
แล้วก็กินดูมันจะได้คือกี่วิวช่างแม่งแต่กูอยากแดกให้พวกมึงดูอ่ะ <laughs> แค่นั้นแหละเดี๋ยวเราไปหาว่าเราจะกินอะไรดีแต่ต้องเป็นอะไรอย่างนี้นะเยอะๆนะเยอะๆนะขอเยอะๆนะทีมงาน
ยายนางยายนาง
เยอะๆเลยพี่นางครับผมนี่พี่นางอิฟแบงคอกไป
ได้
นี่แดบมาเลยเหรอ
เปิดเมื่ออาครับผมเมื่อกี้หลังจากเรานั่งดูป้านางมานะ
ใช่
ป้านางสวีเดนใช่ป่าวะเสือกไปสู่รู้อีกว่าเขาอยู่สวีเดน
ใช่แล้ว
เดี๋ยวเจอวันนี้เจออิฟอาร์มแบงคอกโอ้สุดยอด้
เย แบงคอก
เขา ทำอะไรกินนะตำถาด
ตำถาด
แต่ว่าวันนี้เราจะ adapt เป็น world food world food
อะแดปแปลว่าอะไร
อ่ะมึงอย่าถามดิมึงจะถามจี้อ่ะ <laughs> ถามจี้ทำไมอ่ะถามจี้ก็ไม่รู้ดิเขาพูดกันมา
สงสัยไง อ๋อ
คือวันนี้อาหารนานาชาติเลยของเรา
ใช่มีอะไรบ้างครับ
อะไรนะ
มีอะไรบ้าง
กูจะถามจี้ดิ
<laughs> ใช่ก็มันอยู่นี่ มีเกาหลีญี่ปุ่นมาหมดเลยอันนี้อะไร
อะไรอ่ะ
กิมจิกิมจิ
คือต้องบอกก่อนว่าที่เราดูเมื่อกี้ก็คือป้านางเขาจะกินอาหารแบบเป็นถาดเป็นถาดแล้วน่ากินเฮี้ย
ใช้มือกินนะ
เขาใช้มือกินเลยอ่ะคือแบบเนี่ย
ไม่อย่างนั้น
เอาหนาอยากแดกงี้เลย
ไม่ขนาดนั้น ไม่ขนาดนั้นเขาค่อยๆกิน
อ๋อคือ เห็นกินแล้วอยากกินตามเลยอ่ะ
ครับ
ทำไมมันดูน่าอร่อยวันนี้เราก็เลยถือโอกาส
ฉลอง
ฉลองเลยฉลองปีใหม่ด้วยกินปีใหม่ใครนั่งดูคลิปนี้อยู่เอาข้าวมากินพวกเราถือว่าเหมือนกินข้าวไปด้วยกัน
ใช่ ฉลองด้วยกันอืม
เหมือนข้าวไปด้วยกันนะอันเนี้ย
ใช่
ปีใหม่ปีใหม่ปีใหม่ นี่ฉลองปีใหม่เลยอันนี้ เริ่มไงดีอะเอาป่ะ
กินเลยนี่เดี๋ยว
กินป่ะ
กินเลยเดี๋ยวกินเป็นเพื่อน
ต้องบอกว่าวันนี้เรามีเมนู
แต่นี่จัดให้พี่เลยไง
ครับผม
ได้
นี่เป็น
โอ้
ปลาช่อนบางปะกงนะครับผม
ไม่ใช่แซลมอน
ปลาอะไรนะ
ปลาแซลมอน
เอาปลาแซลมอนเหรอ
เออ
ไอ้ยี่นึกว่าปลาช่อนบางปะกง
เออกินไป
นี่
นี่เป็นไง
นี
หอ่ยอะไรเนี่ย
อาร์เซนอลโดน
เดี๋ยว
อาร์เซนอลโดนเหรอ ตอนนี้นะครับระหว่างถ่ายอยู่อาร์เซนอลโดนแล้วนะครับอาร์เซนอลโดนนะครับ <laughs> หอยแมงภู่ครับหอยแมงภู่เลยนะนิวซีแลนด์ฮะ
นิวซีแลนด์นิวซีแลนด์อันนี้ไก่ประเทศอะไร
จริงดิอาร์เซนอลโดนเหรอวะ
อะไรนะ
ไก่ประเทศอะไร
โดนนำเหรอ
ไก่นี่ครับไก่ไนจีเรียนี่
ไอ้นี่มันบอลมัดของไอ้แจ็คนี่
นี่
เออจะ
แล้วก็ กุ้งบางปะกง
กุ้งบางปะกง
อันแน่อันแน่
น้ำลงขึ้นขึ้นลงลง
มีอันแน่
มีที่ไหนครับอันนี้
อะไรนะ
มีที่ไหน
มีเยาวราชครับผม
มีเยาวราช
ขอบคุณ เต่าหงด้วยนะครับผมที่ให้
ตาโฮง ไข่ก็ไม่รู้
นี่มา นี่ฮะ
กินได้แล้ว
<laughs> ช่างแม่งไอ้เหี้ยแดกละ
กินเราไม่พูดเยอะกินให้อร่อย
อืม
รายการก็พูดไม่เยอะครับคืออย่างที่บอกก็
กูไม่ตัดนะยาวไป
ไม่ตัดใช่
อย่าพูดไปพี่พูดไป
วันนี้คือเนื่องจากแซลมอนมีตัวเดียวซีกเดียวกูแดกแซลมอนได้หมดเลยทีมงานไม่ต้องแดก
นี่ผมไม่ตัดนะ
ขอลองกินไข่นิดนึงนิดนึง อยากลองกิน
เป็นไงอร่อยอะ
อยากลองอยากลอง
อร่อยอะ
เรื่องอะไรสัตว์
นี่พี่ใส่ฟอยล์ทิ้งใส่ฟอยล์ ทิ้งใส่ฟอยล์ฟอยล์อย่าไปดูดมากนะ
เนี่ย
เอาฟอยล์มา
เป็นไงบ้าง เด็ด
เฮ้ยมีฟอยล์ด้วย
พี่เอาไว้ทำอะไรอ่ะ
ฮะ
เอามาจากรถพี่อ่ะ
เอาไปเอาไปยะ
อะไรย่างมีย่างปลาย่างปลาเอาไว้ย่างปลา
แผ่นย่างอะไรแผ่นแค่นี้แผ่นแค่นี้ย่าง
นะ กับปลาตัวเล็กเอามาทำเหี้ยใหญ่ๆอ่ะ
อ๋อ
ลอกเขามามุกนี้ลอกเขามา
โอ้ย
เด็ดมากินขามัน
จะเอามาจากรถพี่อีฟจริงครับ
นิดเดียวนิดเดียว
ก็วันนี้กินเรื่อยๆแล้วกันถือว่าเรามากินอาหารด้วยกัน คลิปอาจจะแปลกๆหน่อยนะ
ได้
กล้ามเยอะหน่อยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยอร่อยสัตว์เอ้ยแต่กล้ามแม่งเยอะ
ปลาแซลมอนเหรอ
ฮะ
ปลาแซลมอนเหรอ
โอ้ยอย่าส่งเร็วดิ
ไม่สาม
<laughs> เนี่ยเราคลิปแล้วนางกินอย่างนี้เลยป้านางกิน
หวานเจี๊ยบ
เหี้ยอร่อย ที่น้ำจิ้มมีวันนี้เรามีน้ำจิ้มซีฟู้ด
เมี่ยงแซลมอน
เมี่ยงแซลมอนครับผม เมี่ยงแซลมอนเอ้ยเมี่ยงทำเมี่ยงดีกว่า
เออ
นี่
ถามจริงนะ
ไอพี่คำใหญ่ๆ
ถามจริงนะไม่กินข้าวมากี่วันเนี่ย
นี่ <laughs> นี่
อือหือ
สาวเส้นหน่อยพี่ สาวเส้นหน่อยมันแบบเดี๋ยวไม่เหมือนป้านาง
อิ่มเลยอ่ะเห็นกินแล้วอิ่มเลยอ่ะ <laughs> อิ่มไวเลยอ่ะ
แดกแล้วแดกจริงจังอ่ะ
เป็นไงบ้างยายนาง
พี่นางเห็นกินแล้วอิ่มเลย
หูแซลมอนแม่งอร่อยอ่ะชอบ
อะไรนะอีฟสวีเดนเหรอ
แซลมอนแม่งอร่อย
อีฟสวีเดน
ไอ้เหี้ย แดกแมวร้องไห้เลยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
สัตว์แดกหมดเลยก้างก็ไม่เหลือ
ขอกินบ้างดิ
แซลมอนอร่อย
อร่อยจริงปะ
นี่ไง
อร่อยเลย
จริงครับ
กล้างเยอะนะ
ต้องจิ้มด้วยปะบ้าทำไม
ไม่ต้องจิ้มก็อร่อยไม่ต้องจิ้มก็อร่อย
มันมีกล้างมันมีกล้าง
อร่อยสัตว์ครับ
โหฟัง
อร่อยสัตว์
แต่มีใหญ่ๆสองอันอันสองอัน
อร่อย
อุ้ย
ตาทาง
หอย
หอย
ย้อน
หอย
คันซ้อนคัน
แมลงภู่
แมงภู่มีวิธีกินอยู่
ยังไง
มันจะอร่อยขึ้นต้อง burn ก่อนต้อง
จริงมั้ยเนี่ย
burn ก่อน
ไปยังไง อันนี้สันดานจริงเลยครับอย่างเงี้ย
ไม่ใช่อันนี้เป็นวิธีกินหอยจริงนะเราต้องแบบดมก่อน
อืม จมไหมเหรอ
ไม่มีกลิ่นนี่หว่า
อืม
ใช้ได้ไม่มีกลิ่นใช้ได้ฮะ
ถ้ามีกลิ่นทำไง
ไม่มีเลยให้น้องเขาหน่อยไม่มี
อะไรนะ
ไม่มีเลยกินมันหน่อย
ก็ <laughs> แบบว่า นี่สดนะครับหอยสด
เด็กดูเยอะแยะ
ก็หอยมันสดกูจะไอ้เหี้ย นี่ครับผมน้ำจิ้มซีฟู้ดเราซื้อจากไหนนะ
จุดโทษ เดี๋ยวไอ้แมวแวลู จุดโทษว่ะ
แม็กเวลดู
จุดโทษ
เอ้า
เอ้า 2-0 เลย
เฮ้ย
เอ้าทำไมเล่นอย่างนั้นอ่ะ
พากเลยพากเลย
ตอนนี้ครับผมอาร์เซนอลครับ
โดนจุดโทษอีกแล้ว
โดนจุดโทษครับวินาทีนี้ที่เรากำลังถ่ายอยู่แล้วลูกนี้โอ้โห
เรียบร้อย
เล่นอะไรของมึงอาร์เซนอลกูเสียตังค์นะเนี่ย
ไอออฟเชียร์อาร์เซนอลครับโดนไปแล้ว 2-0 อะไรนะ
โห
มาเก่งอะไรวันนี้
มีผักเผือกเลยแล้วกินกันไปครับเพราะว่า
โอ้โห
โหพี่กินผักเก่งมาก
สบายครับตายตัวแรก
ป๊อป ใจเย็นดิวะ
<laughs> ออกกล้อง
เฮ้ยอย่าพูดกลางมันเยอะ
เมื่อกี้ยังว่าใจนี่ซะหน่อยเดียว
แต่ว่าทำไมโดนยิงอ่ะ
ว่าจะชนะ 3-1โดน 3-0 แล้ว
ไม่กินไก่อ่ะ
อ๋อได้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 เห็นพี่กิน
แกยายนางสวีเดน
อันนี้กินกุ้งก่อน
แรงบันดาลใจมาจากคลิปเขาใช่ไหม
ใช่
อืม
ป้ากินอร่อยดี
คือ ป้าเคยแบบอร่อยมาก
อันนี้มัน
คนดูอะไรนะ
คางกุ้ง
ฮะ
คนดูป้าเขาเท่าไหร่
คนดู400,000
คนดูเราอ่ะ
4,000
นี่ไงมึงเลิกมึงแดกก่อนไง
ก็ใครมากินก็ถือว่ากินกันไปนะ
กินด้วยกัน
ตกใจ
ตักข้าวมากินกัน
น้ำดูนะก๊อฟเอาขนาดนี้เหรอ
แล้วก็จะโดนอีก
แซลมอนกูเหมากัน
ทำไมอย่างนั้นวะอาร์เซนอล
วันนี้อร่อยเลยเนี่ย
ปัดโท
ไม่เหมาดิไม่เหมาดิ
กุ้งอ่ะ
ชนะ 4-2 ไหม อย่างน้อยก็ยกไปสักตัว
ไก่
เขาเวลาที่เขาทำเขาแกะก้างออกใช่ไหม
เขาจะเอาไอเนี่ย
รู้สึกว่าเวลากินจะเนียนมาก
เขาถึง
ที่หนีบอะ
อืม
ที่หนีบไอ้นี่ออก
นี่เลยก้างนะที่แซลมอนอะไร
ไก่เหลืองครับ
อืม
ไก่เหลืองหาดใหญ่
ไก่อะไรครับเนี่ย
ฮะ
ไก่อะไร
ไก่สวีเดนมั้ง
ไก่ไม่
ถามเฮียเลยมึงถามไวอ่ะ
ไก่บ้านไก่เลี้ยงอ๋อ
อ๋อไก่บ้านไก่บ้าน
หนังจะเหนียวเลย
ไก่บ้านใช่บ้านสองชั้นดิมั้งไก่เนี่ย
อืม
รู้สึก ไงบ้านสองชั้นไก่บ้านสองชั้น
ไก่มัน
ไก่บ้านสองชั้นไง
เอาเรื่องอีกตัวนี้
ไก่ทาวน์เฮาส์
ลูกแรกต้องมาเร็วอะพี่ครับ
เป็นไงครับ
เฮียอร่อยสัตว์
อะไรวะ
ไม่งั้น
ป้านางต้องมีเส้นด้วย
สาวยากเลยเนี่ย
กูก็อยากรู้เงี้ย
เฮ้ยแต่บอลนั้นแม่งแผ่วแผ่วบายบาย
พี่ยังกินไม่เหมือนพี่เลยพี่กินสะอาดไปอะ
อะไร
พี่กินสะอาดไปปกติพี่ต้องกินหนักกว่านี้
บอลไม่มีทรงเลย
ฝนตกแล้วครับ
กูมีถาดส่วนตัวเพื่อน เล่นใหญ่เล่นใหญ่แต่มีน้ำจิ้มขอหน่อยนะ แล้วว่าจะตักนะแต่กูไม่
หนังอร่อยสัตว์อะ
เนาะ
หนังปลาไปนะปลาช่อนบางองอ่ะ
ไม่ใช่ปลาแซลมอนแซลมอน
ขอไม่ได้เหรอ
หนังหนังมันจะมันมากหอม
เนาะ
ใช่ป่ะ
ใช่หอมมันจะหอมครับ
ใช่เปล่าครับ
ไม่มีซอสเนี่ยเทริยากินะ
นะ
มีเทริยากินะหวานนะ
กุ้งที่อยู่ที่หัวครับ กินเลย
เฮ้ยโหไม่กินไม่คำใหญ่เลยอ่ะพี่จีอ่ะพี่ครับ
อะไรนะ
กินไม่คำใหญ่เลยเหมือนกินเหมือนแย่งน้องกินแล้วอ่ะ
อูคำเบลเลอร์เลยเนี่ย
อืม
เมี่ยงดีกว่าจัดเมี่ยง
อร่อยจังวะไก่น้องกูเนี่ย
จะอร่อยจริงไอ้สัส
ไม่มีหรอเนี่ย
มีอีกดิ
สุดยอด
มีอีกครึ่งกระปุกอ่ะเออวางอยู่ข้างนอกไง
สุดยอด
อืมอร่อยไม่อยากร่วมกันเลย
สุดยอด
ไก่ยังเหลืออีกนะแต่ไม่ได้ย่าง
กุ้งครับกุ้ง
กุ้งที่ไหนครับ
อะไรนะ
กุ้งที่ไหน
กุ้งน่ามาจากไอ้นี่มั้งไอ้ย่างกุ้งพม่าเขาย่างกันเสร็จแล้วมันก็เลยส่งมาเออไม่ทัน
อืม ไม่ทันใช่ไหมไม่ทันไม่ทันไม่ทันใช่ไหม
ใช่ ได้ ไอ้เหี้ย
พม่าไม่ มีทะเล
อ่ะพม่าไม่มีทะเล
ใช่ป่าวะใช่ดิ
เออ
สิงคโปร์
สิงคโปร์
ไม่มีทะเลเป็น
เป็นเกาะ
มันเป็นเกาะ
เกาะ
สิงคโปร์มันเป็นเกาะ
ก็เป็นเกาะมีทะเลไหมเหรอ
ไอ้จีมึงแดกแบบเมี่ยงดิ
มันไม่มีทะเลมันเป็นเกาะ
ฮะนี่ไง
แดกแบบเมี่ยงดิที่ใส่ห่อผักอะไรเงี้ย
เป็นเกาะมี
นี่ไง
โอ้โหมันแบบมาเต็มอะ
ทะเลเลย อร่อยนะเดี๋ยว
วันนี้ครับผมเมี่ยงเดี๋ยวเราจัดถือว่ากินปีใหม่ครับ
พี่ต้องให้เส้นมัน
กูบังกล้องไว้เนี่ย
ยืดยืดหน่อยป้า
กูไม่สนแล้ว
เหรอ นี่ไง โอ้โห
มีแซลมอนหน่อย
เปลี่ยนถ้วยน้ำจิ้มไปนะ
นะ
เนี่ยน้ำจิ้มพี่ไม่ใส่น้ำจิ้มเหรอ
มีป่ะมีเติมป่ะ
เนี่ย เอาน้ำจิ้มให้พี่จีดิ
เติมเหรอ
เอาให้พี่จีดิ
เอาพี่
เฮ้ย
อ้าวกินเมี่ยงไม่ใส่น้ำจิ้มเหรอ
อ๋อ เอา อือหือ
ไม่ทำครับ
เนี่ยอร่อยเดี๋ยวใช่ป่ะ
เอาปะ
เหมือนว่ามันเค็มมันอะไรก็ต้องเอานี้ไปดับหน่อย
สุดยอด
เหมือนกูหิวไงไม่รู้อ่ะ
ผักด้วยผักด้วย
สุดยอดสุดยอด
เฮ้ย อร่อยนะเนี่ยอร่อย
กินกับเส้นหมี่เข้าเลย
ถือว่าเป็นเมนูรายได้นะ
ป้านางเขาก็กินอย่างนี้ไงเราก็
เมนูบ้าน
เส้นหมี่มาจากไหน
กินแบบเขา
เส้นหมี่มาจากญี่ปุ่น
ว้าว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 ตลกอ่ะ
ไม่
พอน้องพูดก็ดัก
อืมใช่
อย่างนี้
อยู่เมือง
ตลกเป็นตลกดักทาง
อะไรนะเมืองอะไรนะ
เนอะอันนี้
หมึกซึมเลย
อย่า
หมึกซึมเลยที่อ่ะ
อย่าเลี้ยงจี้อะ
หมึกซึมเลยเลี้ยงจี้อ่ะ เดี๋ยวปลายเหรอ
นั่งเด็กมันก็นั่งดูเราแดกนะ
อืม
นั่งดูกินนะไม่หรอ
ปกติมีแต่อันอุบาทไงอันนี้
ก็เห็นยายนางเขาก็นั่งกินอย่างเงี้ย
เออ
แล้ว
ก็อย่างนั้นเหมือนกัน
ก็เนี่ยคลิปป้านางเขาก็นั่งอ่ะ นั่งกินอย่างเงี้ยแล้วคนก็ดู 4-5 แสนเนี่ยเราลองกินมั่ง
อืม
ล้านสองล้านสอง
1.2 ล้านคลิปเยอะสุดเดี๋ยวเรานั่งกินเงี้ยดูเท่าไหร่ฮะ
อืมอันนี้ข้าวโพดข้าวโพดอันนี้ข้าวโพด
มัน
ข้าวโพดเหี้ยเลยสัตว์เหลือแต่ฝักไอ้เหี้ย
เห็นพี่ชอบข้าวโพด
ติดคอคอแห้ง
ขอแห้งว่ะ
กินไม่ได้หอยเนี่ยเดี๋ยวตัวร้าย
เฮ้ยมันคืออะไร
กึบนมกล้วยเลยกึบนมกล้วยหน่อย
อืม
นะ โอ้โหโอ้แตกเลยเนี่ย
นี่โค้กไง
แม่เย็ดแดกนมกล้วยนี่พวกแตกนะ
หรือไม่เอาหรือไม่เอาเข้า อ๋อนึกว่า
เสียสละให้หอยเลยอ่ะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เนี่ยเอาหน่อยเอาทิ้งไปแล้ว
ไม่เอา
ทิ้งเออ
อร่อยแล้วตัวเนี้ยเนี่ยมึงอย่างนี้ไงกูก็ต้องเล่นกับมึงอ่ะ มึงให้กูกินเปลือกอ่ะ ใช่ป่ะ
เคี้ยวดังกรอบเลยเมื่อกี้
เหมือนเวลาติดต่อหญิงให้กูอะก็ชอบแบบนะ
พี่เอาไม่เอาเข้าหรอกพี่เอาไม่เอาเข้าหรอก
ของเหลือ นะ
เล่าดิอยากฟังเล่าต่อ
อ่ะ
ติดต่อยังไงให้เล่าดิ
อ่ะ
กูถามเขาทักแชทมาถาม
ชอบติดต่อคนมีลูกให้แล้วมึงไงไอ้ควาย
อ่ะเล่า
นะ
ทักแชทมาถาม อ่ะ
ว่า
มึงรู้จักตัวนี้ปะวะ
ถามว่ารู้จักผู้หญิงคนนี้ไหม
ใช่
รู้จัก
แล้วไงต่อก็
แต่ว่าถ้าเป็นศัพท์เขาบอกอ่ะรู้จักตัวนี้ปะวะ ดีเปล่าตัวนี้ดีเปล่า
ทำไมดีแล้วมึงจะยังไง
Add ไปแล้วแต่พูดอะไรถามมาคือจะ add ถาม
หวัง อาหวังอาหวังอาหวัง
มึงรู้จักหรือเปล่ามึงรู้จักหรือเปล่าแต่จริงๆ add ไปแล้วนะ
ไม่กูก็ถามเอ้ยรู้จักเปล่า
หาพิธีกรหาพิธีกรร่วม
เออกูจะ
มองเรามองให้เป็นงานเป็นการดิ
เนี่ยมึงมองโลกด้านเดียวไงอาร์ม
มอง
คนไหนนมใหญ่สมัครเข้ามาอะ
ผม ใครหน้าใสๆหรืออะไรอย่างเงี้ย
โอ้กูไม่อยากตัดด้วยดิ
ผมก็พยายามแบบ
ไปยาว
ผมพยายามอัดเอ้ยผม
อาม อามพูด
ไป
ดังนิดหนึ่ง
ใครแบบหน้าใสๆหรือแบบเขาโครงแบบสเปคที่เราแบบ
สเปคเป็นยังไง
รู้อยู่แล้วอย่างเงี้ยฮะ
ใช่บอกเขาด้วยเขาไม่รู้
เราก็จะแอดไปอย่างเงี้ย
อ๋อเรา add ไปแล้ว
หน้ามึงนี่หน้ามาไปฝนวาซาบิชิบหายเลย กูเพิ่งดูสารคดีมาเขาเอาอะไรรู้ว่าฝน
ที่ผม
อ่า
วาซาบิเขาใช้หนังฉลามเว้ย
เท่าเหรอ
โอ้โห
ใช่มันมีความละเอียด
มันถึงจะละเอียด
ขูดขูดไปเรื่อย
อะไรเงี้ย คือเหมือนได้เป็นต้นๆอย่างเงี้ยแล้วก็ฝนเงี้ย
อืม
เนี่ยโอ้โหเอาหน้าเอาหน้าเอาหน้า
ใช่เหรอ
ถ้าพี่เกิดก่อนหนังฉลามไม่ได้ใช้ประโยชน์อ่ะ
ดูแม่งวางไก่ทับแซลมอนกูเสียทรง
อามพูดดังนิดนึงนะของอาม
อ่ะ
ของอามพูดดังนิดนึงมันจะแบบ
อืม
ไม่แปะหล่อเท่าพี่จิอ่ะ
มันกุ้ง
ๆติดตะโกน
ไอ้นั่นตัวทะลุเกณฑ์ตัวนี้
แบบว่าไหมแบบมิดอ่ะ
เกณฑ์ทะลุเกณฑ์ทะลุของกูอ่ะ
ต่อให้พูดไป
นี่หัวกุ้ง
เออ
อันไหนเขาเรียกว่าคางกุ้งวะพี่
นี่เหรอ ลองกินอ่ะ
อืม
โอ้โห น่าหิ
มันกินไม่ได้แล้วมันหมดแล้ว
โอ้โห
อร่อยจริงเหรอแดกไปแดกมา
โอ้โห มีอะไรกูกินบ้าง
แซลมอน
กุ้งมันต้องเลือกหัวใหญ่
ทำไมอ่ะ
แต่มันอร่อย
ทำไมอ่ะ
หมู
ถาม
ก็บอกไปเดี๋ยวว่ามัน
ถามความรู้
อะไร
มันจะมัน
เออถามเอาความรู้อันเนี้ยเออทำไม
มันจะมัน ต้องเลือกหัวแดงๆหัว
หัวแดงๆมันจะมันเหรอ
นี่ออฟฟิศเดย์
แดงๆมันจะ
มันจะมัน
หัวแดงๆมันจะมัน
มันอ๋อ
ใช่
แต่ว่า
แล้วหัวดำๆอ่ะ
อารมณ์มันเหมือนนี่
ฮะ
หัวดำ
นะ
หัวดำๆมันจะจืดหน่อย
อะไรนะซาบะเลยนะ
ๆจะใหญ่ละมันจะไม่มันละ
จิ้มนะ
มันจะแบบ
เพราะ
หัวมันแบบ กุ้งอ่ะ
กุ้งกุ้ง
กุ้งอ่ะ
ก็ไม่ได้พูดถึงอะไรพูดถึงกุ้งกุ้งเนี่ยก็บอกว่าหัวแดงๆมันจะเป็นไข่มัน
กุ้งอ่ะ ไม่กุ้ง กุ้งคือกุ้งแบบเป็นสัตว์นะ
อ่ะใช่กุ้งมาเหมือนกันเออ
กุ้งกุ้งเป็นสัตว์โอเคก็กุ้งเหมือนกัน
กุ้งเหมือนกันเนี่ย
ก็ไม่มีอะไรก็กุ้งเหมือนกันเป็นเหี้ยอะไรอ่ะ
<laughs> สงสัยตรงไหน
นี่มันกุ้งเหรอ แซลมอน
อืม
ของเด็ดเลย
ที่เด็ดนะ
แล้วมีซีกเดียวด้วยลองแดกแม่งเลยไอ้เหี้ย
แซลมอนนี่เขากินกับอะไรวะพี่คนญี่ปุ่นนี่เขากินกับอะไรนะ
อะไรนะ แซลมอนนะครับเขาจะกินกับแบบว่าเหมือนแบบอู้ถามไวอ่ะ
อันนี้เวลาผมไม่มีความรู้เนี่ย เวลาอยากหาความรู้ผมจะมาถามพี่ตลอดเลย
เพราะว่าจริงๆแล้วผมทำตัวเหมือนไร้สาระไปเรื่อย
ใช่
จริงๆอ้าว
ก็ แต่เขามีความรู้จริงๆอันนี้จริงๆนะจะถามตลอดเลยเวลาไม่รู้อะไร
ไม่รู้ ใช่เพราะผมค่อนข้างจะเรียนถึงเรียน
ใช่
ดีเรียนดี
อืม
เรียนปีสี่อยู่ดีก็ไม่เรียน
เล่นเรื่องจริงด้วย
ตอนนี้อาร์เซนอลนะครับ 2-0 โดนนำอยู่
อืม
หรือว่า2-1ไอ้สัตว์จะพูดอย่างเหี้ยอะไรมันก็ตอบไปดิวะ โอ้โหว่า
แล้วเชลซีเป็นไงบ้างครับเฮ้ยโอ้โห
ไอ้ห่า กูนึกว่าอาร์เซนอล2-1อะไรเงี้ย
แรมซี่ครับ
ต้องมีฟอยล์นะครับ
มีฟอยล์
ฟอยล์
เอามาจากรถพี่
อะ
เอามาจากรถพี่อ่ะ
ไม่ครับว่างๆก็เผื่อนี่ไงเผื่อ
ไม่ทันไม่ทันอย่า
เผื่อปิ้งย่างอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อปิ้งย่างในรถนะ
แล้วทำไมพลอยอันเล็กวะ
อะไรนะ
ทำไมพลอยอันเล็ก
ไก่ตัวเล็กไงไก่ไอ้เหี้ยมาฟอยใหญ่หาพ่อเหรอ
วันนั้นเปิดรถออกมาควันขโมงเลยทำอะไร
เอ้ยเครื่อง
อุ้ยปิ้งไก่อีก้อยปิ้งไก่
อ๋อ
แล้วเหลือก็ไม่ถึง
ขยี้จนคนเขาเชื่อกูไปหมดแล้วไอ้เหี้ย
ว่าดูดจริงๆอ่ะ
เออ
นี่เป็นป้า
จริงๆพี่จีไม่ดูดพ่อดูด
ได้ป่ะ ไม่ได้ตัดด้วย
แล้วแม่ดูด้วย
แล้วแม่กูดูด้วยทุกเทปเลย
ดูรายการเราเนี่ยนะ
ดูครูโกต่อย ส่งเหี้ยอะไรเนี่ย
ใช่อยู่มานาน
หาหาได้ยิ้มแหละ
หาป่ะหาป่ะหาป่ะ มึงปากแหละ
ได้ยิ้มมันบ้าง
คือตอนนี้เรา ถ้าใครดูถึงตอนนี้อยากบอกว่าเรารายการเราต้องการผู้หญิง
ใช่
ขอน่ารักแต่คนกวน
แผนปีหน้าเราเป็นไงบอกเลย
หาเมียผู้หญิง ไม่ให้หาพิธีกร
เออหาพิธีกร
หาพิธีกรผู้หญิง
อืม
สักคนหนึ่ง
อืม
มาเป็นเมีย
สเปคเป็นไง
เมียมึงฮะมาเป็นเมียมึงฮะ
โถไม่ถึงน้องหรอกโถอย่ามาพูดเลย บางทีแอดไปแล้วมาถามอามมึงรู้จักปะวะตัวนี้รู้จักปะวะ
บอมไลท์ไปแล้วอ่ะ
คนนี้
ถามไปแล้ว
บอมไลท์เฮียอะไรเกียนไอ้เฮีย
แอด เกียน
บอมไลท์แม่งเกียน
เกียนอันนี้กด love อย่างเดียว คัดภาพด้วยนะรูปไหนนมไม่โผล่ไม่กดนะตัวเนี้ย
ไม่อยากไม่อยาก
เลือกกุ้งเลือกหัวแดงฮะ
ดูจอเลย
เรื่องหัวแดง
หัวแดง เลือกกุ้งอ่ะ
กุ้งนะ
เลือกกุ้งหัวแดง
หัวแดงมันทำไมอร่อยเหรอ
แดกกันจริงจังหมดเลี่ยมโล้นเลย
กุ้งหัวดำอ่ะ
กินได้ไหม
ได้มา
โคลาโคลา
เอาว่ากินโคลา
เติมมา
วันนี้16 นาทีเหรอเนี่ย
ได้เหรอ
จริงไหมโคตรนาน
โอ้โหเอ๊ะ
มึงรีบแดกเลย
แผนเราปีนี้เป็นไงบอกไป
ไอเราเป็นนี้เป็นไง
มาถามเฮียอะไรอ๋อ
มึงอ่ะ
เจริญงอกงามแผนเราแค่นั้นแหละที่จะพูด
เล่นเจ็บตัวไหม
ว่าไง
ตอนนี้ว่าเดี๋ยวจะ
เอาเทียนลง
เอาอะไรมาตีหน้าหน่อยให้มันเจ็บตัวเผื่อคนอยากดู
ไม่ทำเลย ทำคลิปแหละน่าทำคลิปที่มันแบบ ออกข้างนอกเยอะขึ้นอ่ะ
ทำคลิปอ่ะ
หวังว่า พวกมึงอ่ะคงมาหากู
ใช่หวังว่ากูจะมาบ่อยๆอ่ะ
หวังว่าใช้คำว่าหวังว่า
ไม่หวังเดี๋ยวต้องมาเดี๋ยวไอ้เหี้ย
เมื่อกี้ก็ติดกล้องมาหน่อย
ไอ้เหี้ย
ดูแดกแล้ว
ปิดได้ปิดกล้องได้
ไม่มันไม่เป็นไรแล้วอะโดยนี่เพราะว่ามัน
ดูหัวกุ้งนะ
ยาว
เออแล้วก็ใครที่วาดรูปให้ผมนะครับส่งมาได้นะ
นี่
เดี๋ยวมาแปะที่นี่
นี่นะ
เนี่ยใครวาดรูปมานะแปะที่นี่เดี๋ยว
แยกอะไร
บอกที่อยู่เขาข้างล่าง
ที่หนูนัวๆ
ที่อยู่ขึ้นตรงนี้ครับนี่
ดูรายการทำไมอ่ะ
ว่าแล้วไงป้านางมา
เหมือน UBC เหมือน UBC
โอ้โห
โอ้โหโคตรเก่าเลย UBC
โอ้โหเก่าเลย
โคตรเก่าเลย
นี่ดูนี่กันเทพบางที
UBC โถ่เอ้ย
เดี๋ยวขึ้นข้างล่างนะครับผม ถู
เดี๋ยวช่องทัวร์
คลิปนี้สนับสนุนโดยเมจินมกล้วยนะครับผม
แล้วเขาไม่ได้สนับสนุนด้วย
เดี๋ยว <laughs> ไม่มีใครสนับสนุนกล้วยไอ้เหี้ย
ไม่เห็นกินกิมจิเลย
ไม่เราไม่ต้องการใครสนับสนุนเราเรา
อ่าพี่จิกิน
ไม่ต้อง
ได้
กิมจิ
นอกจากน้องๆ
พี่จิ
ไม่มีใครสำคัญเท่ากับน้องๆไม่ต้องมีใครสนับสนุน
จริงๆแล้วอ่ะ
เดี๋ยว
ใช่ไม่มีอะไรสำคัญเท่ากับมันพวกมันละ
คุย กูเมาเหรอ
ด่าเลย ด่า
เมาอร่อย
เมาเมานม
<laughs> กูเมาเหี้ยแล้วเมาปลาแซลมอน
อร่อยจริงเลยนะมันเหมือนจังหวะ
กินนี่หน่อยกิมจิ
นะ
กิมจิ
โอ้ยเหี้ยกูสาเลี่ยงกิมจิมึงจะทักทำเหี้ยอะไรเนี่ย
กลาง ไม่หมดแล้ว
กินหน่อยให้เด็กดูกิมจิหน่อยกินให้หมดละ
พรุ่งนี้ซื้อ10
เอาตรงนะ
อืม
การแดกทั้งหมดเนี่ย
อืม
ไม่มีอะไรพลาดเลยพลาดจนเนี่ยจนแดกไอ้เหี้ยเนี่ย
อ้วกนะ
<laughs> โอ้โหยัดแม่นมกล้วยไอ้เหี้ยคิดได้ยังไงไอ้สัตว์
ซูชิซูชิ
เราชอบอยู่แล้ว
คิดได้ไงว่าอร่อย
ไม่อร่อยเหรอ
ฮะ
น่าดีนะ
โอ้โหน้ำแล้วแดกก็ดีไป
เออ
กลิ่นแม่งตี
คุบแล้วอ่ะ เออกลิ่นตีเลยไอ้เหี้ยอย่างเงี้ย
คนเหี้ยกูแดก
อืม
กล้วยแกะไว้แล้วอ่ะอันนี้ นี่ครับ
เฮ้ย
เพื่อนแกะไว้แล้วกินเลย อย่าไปรอ เราไม่ต้องแกะเอง
น่าจบ ตี 2ตั้งจังยังไม่ทำงานเลย
นอนสี่เหรอ
น้องๆเดี๋ยวก็เล่นกูแทงหมดเฮ้ยกูตายตัวแรกเลยตายเลย1.5 เอง
ครับผม โอ้ยหมดแล้วป่ะเฮ้ย
ยังกินเลย
ฮะ เนี่ย20 นาทีอ่ะไม่ต้องตัดเลยอ่ะ
ซีรีส์สัตว์
ไม่สามเลย
ไอ้เหี้ยถ่ายไปนี่เลย รายการบิ๊กบราเธอร์โคตรเก่าแล้ว
โอ้เก่าเลยนะ
โอ้ย
มันก็ไม่มีที่อะไรใหม่แล้วนะสมัย
เก่า ตั้งแต่ยูบีเก่าตั้งแต่
เออได้
UBC แล้ว
เก่าอยู่ไปตีรายการบิ๊กบราเธอร์
ด้านหน้าไอ้บอมเบย์ลอยมาเลย
แล้วบิ๊กบราเธอร์ต่างประเทศอ่ะแม่งเอากัน
นี้เขาไลฟ์
เออมันเอากัน
ด้วยนะเว้ยไอ้ที่เอาในห้องน้ำอ่ะ
อืม
มึงก็ไปกอดูแต่ตรงนั้นอ่ะ
โคตรเหี้ยเลยกูก็ search YouTube อยู่ช่วงนี้แหละ สนับสนุนโดยถุงยางอนามัย บิ๊กบราเธอร์ไอ้เหี้ย
แล้ว search จริงด้วยนะทำเล่นไป
เฮ้ย
ปีหน้าทำรายการอะไรมั่งมีหนังหน้าหมี
โอ้
ปีหน้าครับจะมีรายการกีตาร์เข้ามาใครไม่ดูก็ไม่ต้องดู
เฮ้ยดูก็ดูก็ดูได้
ไอ้เหี้ย ดูก็ดูได้เราเล่น
แต่ไม่ชอบก็ไม่เป็นไร
ไม่ชอบไม่เป็นไร
แล้วก็มีทอกถอกหน้าโง่เหมือนเดิม
ครับผม
แล้วก็มีข้างนอกนะปั่นๆแบบไอ้ที่รายการที่แล้วอ่ะ
มีข้างนอกมีข้างนอก แต่ว่า
เก็บขยะใช่ไหม แต่เป็นไอ้อาร์ม
น้องอาร์มหน้ามน
อืม
คนหน้าหม้อครับผมเดี๋ยวเราออกไปไกลๆกัน
ได้ไหมจ๊ะ
อดแล้วอดแล้วที่หลังถามตัวอะไรไม่ได้แล้วอย่างเงี้ย
เออ
ไม่ต้องหรอกเนี่ยกูถามมึงก็มาประจานอย่างเงี้ยไม่เอาหรอก ไอ้ที่เราพูดเรื่องจริงด้วยไอ้สัตว์ไม่รู้เถียงอะไรด้วย
แล้ว ดึกดึกดึกก็ไปบอมอะไรเขา20 30 ภาพเนี่ย
เรื่องจริงๆกดตั้งแต่บอกว่ากด love ได้เนี่ยกดไม่พักเลยกด love ตลอด
น่
ใครโดนกด love เนี่ย
ไม่เราก็รักทุกคนนะ
น่าจะโดนด่าสักคนนะสนิทเหรอวะมากด love อะไรเงี้ย
เออ
กำลังคิดไงช่วงนี้
อืม
เราก็เลือกคนกดไปเลย ผมก็รักทุกคนแหละครับ
ไม่ได้
กล้วยหอมทำนมงี้ดูดิ
แล้วกล้วยแม่งก็ไม่ได้แบบกลิ่นแรงเลยด้วยนะกลิ่นแบบกลิ่นเจือน
อืม
โอ้ยเยี่ยเมจิไอ้สัตว์แล้วออกไปแล้วด้วยกูเยอะด้วย มึงจะกินเสิร์ฟทำไมวะเหี้ย
เฮ้ยอามช่วยกินไก่ดิ
ใครยิงวะเนี่ย
กินอยู่เนี่ย
ไอ้เหี้ยไก่วิเชียรบุรีมึงเนี่ยไอ้เหี้ยแม่งแห้งที่หายเลยไอ้จัด
ไม่รู้จักด้วย คลีนคลีน
จะอ้วก จะอ้วกไก่
ขึ้นไป 3โล
อกไก่อกไก่
มันเป็นอกไก่มัน
ไอ้สัตว์
ไม่แล้วเมื่อกี้เสร็จกินนมไปไงสองอึกอ่ะ
อย่าอ้างนะเราอย่าให้เสียอย่าให้เสีย
ไอ้นี่ไงพวกเล่นกล้ามเล่นเวทไงกินนมไก่
เออนี่กำลัง
โอ้ย
นม
เล่น
นี่นะนี่
เออ
อย่าไปเปิดเลยลูกเรา
เปิดต้องหาแล้ว
ไม่กินแล้วจะอ้วกกันนะ
เล่นเวทต้องกล้ามปูอะ
อ๋อเล่นกล้ามมาเลย
สรุปปีใหม่เนี่ย ขอให้
ปีใหม่ครับผมไงก็ ขอให้ทุกคนที่สนับสนุนเรานะ
ครับ
ดูเรามาก็ดูกันต่อไปเรื่อยๆครับเพราะว่าเราก็พัฒนากันให้ดีขึ้นเรื่อยๆแหละ
ดูเถอะดูไปฟรี
ไม่มีใครทำเหี้ยลงหรอกไอ้สัสทำดีขึ้นเรื่อยๆครับดูฟรีดูไปเถอะ กดมาเวิร์งเน็ตนิดเดียวอ่ะนะไอ้เหี้ย 2-3 นาที
ๆเลื้อนเยี่ย
สนับสนุนเราแล้วก็กดไลค์เพจ ผู้หญิงก็แอดมาที่เฟซได้ผู้ชายไม่ต้องนะไม่รับ เป็นยังไง แล้วแม่งจริงๆด้วย
คนเหี้ยอะไรมึง
โคตรเหี้ยเลยไอ้สัส
เล่นเรื่องจริงด้วยนะ
จริงแล้วเนี่ย
ปีใหม่นี้ครับขอให้ทุกคนแข็งแรง
สุขภาพ
เรียนเก่งๆมีแฟนดีๆรวยๆ
อืม
เพราะว่าถ้าไม่รวยมึงก็จะไม่มีแฟนดีๆใช่
อืม
ดีหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าไม่มีแน่ๆถ้ามึงไม่รวยอะ
เพราะว่ารวยไว้รวยไว้ก่อนเหรอ
รวยไปก่อน
ไม่เกี่ยวดิเฮ้ยพูดอะไร
เออ
มึงเป็นคนดีด้วย
อยู่ที่จิตใจ
ต้องเป็น
ฮะ
อยู่ที่จิตใจ
คนดี
อยู่ที่จิตใจสุดท้ายเป็นไง
เอาตังมาก็ไปแล้ว
<laughs>
นะ
แต่พวกนั้นจิตใจไม่ดีไงอย่าไปพูดถึงดิ
ผู้หญิงทำตัวสวยๆแล้วก็รวยๆเดี๋ยวมีผู้ชายมาเกาะแดกเองใช่ไม่เป็นไร
ใช่ใช่ ผู้ชายมาหาเอง
ความคิดจังไรปีใหม่แล้วปีใหม่
นิดเดียวนะ
อืม
แล้วปีใหม่ครับผม
ห่วง
เนี่ยแค่คำพูดมึงแค่นี้ปีใหม่ดูแม่งเศร้า
อันนี้คือเรื่องจริง
ชีวิตดูหม่นหมองหม่น
เหมือนจะตาย
<laughs> ใครอกหักช่างแม่งหาใหม่แล้วก็เป็นเด็กดีของพ่อแม่ครับ รักครอบครัวเยอะ
ห่วงเนื้อห่วงตัว
ห่วงเรื่องของตัวรักครอบครัวเยอะเหมือนผม
อืม
ทำงานทุกวันนี้เพื่อครอบครัวทั้งนั้น
แม่พี่ยังปล่อยเขาทำอะไรอยู่คนเดียวเลย
เขาดูนะที่บ้านสบายแล้ว
อืมอ๋อหมายถึงว่าเลี้ยงสบายเลยเลย
เรา ใช่ก็นั่นแหละ
มีหนี้พวกไอ้เนี่ยโดนเลย
เล่นเล่น
ไม่รู้จะเล่นเป็นไรเด้อ
<laughs> เป็นตัวแทน
ครับ
ตระกูลมึงหน่อย
เอามาฝากถึงสาวๆหน่อยดิ
กล่าวครับ
ฝากฝากถึงสาวๆนะ
กล่าว พอแล้ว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 
ที่กด ไอ้นี่นะ add Facebook พี่อีฟไปนะระวังเขาบ้ากามใส่นะคนนี้ระวังจริงๆระวังตัวไว้
ดึกๆถ่ายรูปควยส่งไปเลยนะระวัง
<laughs> ระวังนะระวังจริงนะคนนี้
กูไม่ตัดด้วย
ไม่บางทีมัน Google มันมีไวรัสไง Google มีไวรัสบางทีมันส่งเองนะ ไม่ใช่ผมนะ
มันถ่ายให้แล้วก็ส่งให้ด้วยอะ
อาชญากรโซเชียลระวังไว้
เพราะว่าบางทีอ่ะ Google อ่ะมันยิงไวรัสเข้ากล้องไง
อ๋อ
พอเข้ากล้องปุ๊บแล้วมันเอารูปควยใครไม่รู้ส่งเข้ามาในกล้องเราแล้วมันส่งไปตาม Facebook
ไปเรื่อยเราพูดเก่งอ่ะแล้วก็ไป
มันเป็นอย่างนี้ มันไม่ใช่ผมมันเป็นอย่างนี้
ไอ้เหี้ยไวรัสขยับกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก
ไม่มีไม่มีไม่มี ไม่มีไม่มี
ดึกๆนี่ โอ้ยเหี้ย
ไอ้เหี้ย
ไปเถอะยายนาง
ประมาณนี้ขอบคุณคลิปนี้ขอบคุณพี่นางด้วยครับที่
ครับ
น่ากินเหลือเกินแล้วก็ทำให้เราได้มา
อยากกินบ้าง
อยากกินบ้างอาหารเวิร์ซีฟู้ดถาดของเรา
เอามาใส่ถาดแล้วมันอร่อยขึ้น
อืม
ทุกอย่างเอามาใส่ถาดครับถาดเลือกก็ได้จริงๆจะจานข้าวหมามาใส่ด้วย
อืม
หาไม่เจอ
อร่อยขึ้นจริง
ประมาณนี้ ไอ้เหี้ย
ไปไป
อยากอร่อยสวัสดีปีใหม่ครับทุกคนแล้วไงฝากติดตามด้วยเหมือนเดิมจุ๊บจุ๊บ
แดบแดบแดบ
นี่นี่
กินไก่ให้หมดก่อนนะ
ไปครับ